สวัสดีค่ะกอยใจณัฐยานะคะ กับ Story จีนะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาปั่นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ก็อยากกินเป็นเอ่อม็อคค่าสมูทตี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะสุขภาพได้ยังไงนะคะสำหรับเมนูม็อคค่าสมูทตี้นะคะ ไปค่ะ อันนี้เราก็ปั่นไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นแบบเวลาประมาณแบบ สายๆหน่อยเริ่มง่วงนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เริ่มเคลียร์งานไปนิดนึงนะคะ แบบเคลียร์งานไปได้สักนิดนึงนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าง่วงนอนนะแล้วก็ ว่าจะมาปั่น smoothie กันโอเค ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบของเราเนาะ smoothie ของเรามันมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ อันที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือกล้วยแช่แข็ง หรือใครชอบผักผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ แช่แข็งนะ มันจะทำให้เราไม่ต้องใส่น้ำแข็งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรสชาติของ smoothie เราอะค่ะจะไม่ drop นะคะเราเราก็ได้ความหวานจากกล้วยด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ เพราะว่ากอยอะ เออถ้ากินไม่หมดไงช่วงก่อนกินกล้วยไม่หมดกินกล้วยไม่เก่ง แต่เดี๋ยวนี้กินกล้วยเก่งมากนะคะ กินกล้วยยิ่งกว่าลิงเลย ลิงยังต้องอายนะคะ แล้วก็ ที่เรารู้กันเนาะคือจะทำมอคค่าได้นะคะมอคค่าก็คือกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะใช้กาแฟของตัวนี้เลย S Coffee นะคะ นี่เมนูนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟเพื่อเป็นกาแฟสุขภาพนะคะ มีโปรตีนมีประโยชน์มากแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเอาออกมาไว้เลยก็ได้ อือฮึแล้วก็จะนี้จะเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็วันนี้ว่าจะใส่ peanut butter เพิ่มมัน สักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีพวก flaxseed ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็น flaxseed มีพวก seed ต่างๆ แล้วก็ chia seed นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือมีนมแอลมอนด์เนาะ นมแอลมอนด์ตัวนี้นะคะ เป็น สูตรแบบ mix seven mix vegetables นะคะ ก็ รสชาติก็เป็นนมแอลมอนด์ละค่ะ แต่ว่าสีมันจะออกเป็นแบบผักผักผลไม้สักหน่อยนะ แต่ว่าเขามีส่วนผสมของผักทั้งเจ็ดชนิดนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ก็มีประโยชน์มากแล้วก็น้ำตาลน้อย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันอ๋อที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ ผักน้ำนะคะ หรือว่า watercress นะคะ ซึ่งกอยปลูกเองไว้ที่บ้านเนาะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะกินบ่อยเกินนะคะ ผักโตไม่ทัน ก็เดี๋ยวพยายามปรับเปลี่ยนเมนูบ้างนะ จริงๆก็สามารถใช้ spinach ได้นะ หรือว่าผักขม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันนะคะ ใส่กล้วยนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟเนาะ นี่ก็ชอบกินมากนะ ตัวนี้ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีโปรตีนสูงนะคะ เพราะว่าเขาใส่โปรตีนลงไปด้วยนะคะ โปรตีนจากพืช พืชนะ พืชนั่นเองนะคะ ส่วน มี ตัวช่วย burn นะคะ แล้วก็เป็นพวก L-Carnitine นะ โครเมียมด้วยนะคะ ที่เป็นตัวช่วย burn นี่นะคะ เราจะใส่เข้าไป เติมกาแฟแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเติม เดี๋ยวโกโก้ค่อยใส่แล้วกัน เติมผักก่อนนะคะ นะ ใส่ไปหมดเลย ตัวนี้ก็จะเพิ่มกากใยนะคะ ล้างให้สะอาดเนาะ ตัวนี้ปลูกง่ายมากเลยนะคะ จริงๆแค่จิ้มดินก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ใส่เป็น เชียซีดนะคะ เดี๋ยวก็ขอเช็ดนิดนึง เพราะว่ามันเปียก โอเค นี่นะคะ เชียซีด หนึ่งช้อนพอเนาะวันนี้ เพราะว่า เครื่องปั่นตัวนี้มันไม่ค่อยละเอียดอ่ะ ก็ก็เลยเดี๋ยวก็ต้องเพิ่มน้ำเข้าไปนะ รู้สึกว่าวันนี้อยากกินแค่แบบหนึ่งช้อนพอ นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นมอคค่าได้ก็ต่อเมื่อมีโกโก้นะคะ เราก็จะใส่โกโก้ไปนิดนึง คิดว่าประมาณครึ่งช้อนก็น่าจะพอนะคะ อืม จริงๆสำหรับใครที่มี cacao อ่ะ ก็จะยิ่งมีประโยชน์นะ เพราะว่าตัว cacao เหมือนจะเป็นสกัดเย็นมั้ง ถ้าก็จำไม่ผิดนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ peanut butter นิดนึงนะคะ เนยถั่วนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ คือไม่ใช่อะไรแบบจะกินให้หมดนะคะ ก็เลยจะต้องใส่ มันแบบว่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุนะ แล้วก็มันจะให้ความมันๆด้วย แล้วก็เป็นไขมันดีมีประโยชน์ นี้ก็ต้องเติมนมเข้าไปนะคะ วันนี้ต้องเติมนมเข้าไปเพิ่มนิดนึงนะ เพื่อให้เครื่องปั่นมันไม่ทำงานหนักจนเกินไปเนาะ เพราะว่าถ้า เครื่องปั่นทำงานหนักนะคะ มันก็จะปั่นไม่ละเอียด อืม เพราะคราวที่แล้วนะที่ก้อยปั่นไปอะแบบว่า flaxseed ไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดนะ ไอตัวการกิน seed อะค่ะ การกินพวก seed ต่างๆนะคะ ต้องเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรบดหยาบหรือว่าบดละเอียดนะ เพราะว่าคุณค่าทางสารอาหารมันจะอยู่ในนั้น คือมันจะอยู่หลังจากที่มันมีการบดเคี้ยวนะคะ คุณค่าทางสารอาหารมันถึงจะออกมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง บดนะคะ หรือว่าเคี้ยวให้ละเอียดนิดนึง แต่คือก็ไม่ ชอบการแบบ texture ของ ของ flaxseed สักเท่าไหร่นะที่มันต้องเคี้ยวเพราะว่ามันมีความลื่นอะเออ แล้วบางทีมันแบบติดฟันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปค่ะฟัน อ้าว ลืมกดสวิตช์ วันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เป็น mixed berry เนาะ เพราะว่าวันนี้เราอยากกินเป็นแบบพวกกาแฟนะคะ ก็เริ่ม ต้องพักเครื่องบ้างนะคะ เพราะว่าเครื่องมัน กลิ่นกลิ่นไม่ไหม้มันค่อนข้างออกง่ายมากนะ เครื่องแบบว่าไม่แพงมากเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้นะคะ แบบ จะไปหาซื้อเครื่องปั่นใหม่นะ เดี๋ยวรอเครื่องตัวนี้พังก่อน เพราะถ้าเกิดมันไม่พังก็ไม่รู้จะไปทำอะไร นี่นะคะ เราก็ได้มอคค่าปั่นของเราเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ เมื่อกี้ก็หมุนโหลอ่ะ ดีนะไม่หก เพราะว่าไอ้ตัวนี้หลุดนะคะ แบบว่าโหลมันโหลมันหลุดออกจากฐานนะ แต่อ๋อเมื่อกี้นะคะ โหล เปิดหมุนโหลแล้วตัวฐานกับหลุดนะ โอ้เครื่องปั่นนี้ยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถือว่าถูๆไถๆนะคะ ในช่วงนี้ไปก่อนได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ามอคค่าปั่นของเรารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ วิกล้วยยังไม่ละเอียดเลยเนี่ย มันเป็นปัญหา ว่าเครื่องปั่นมันไม่ค่อยโอเคเนาะ แล้วก็เนี่ยมีความแอบหกนะคะ เพราะว่า กอยปิดฐานไม่ดีนะ ตอนนี้ก็คือหกใส่ นม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ สีสวยมาก นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เก็บเก็บขวดกัน นี่เลยนะ กินกับตัวนี้นะคะ นี่ไปชิมค่ะ อืม อร่อย อืม หวานกลมกล่อมมากนะคะ ทั้งทั้งที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะ แล้วตอนนี้หุ่นก้อยเริ่ม S แล้วนะ ดูดิ เห็นปะ นี่ต้องขยับออกไปอีกนิดนึงนะ คือมัน S มากแล้วนะคะ เป็น S curve แล้วนะ แต่ว่าก้อยจะเอาเข้าอีก ก้อยจะเอาเข้าอีกนะ แล้วตอนนี้คือหน้าท้องก้อยลีนมากแล้วนะคะ เดือนที่สามนะคะ เป็นเดือนที่ทุกคนจะต้องต่อสู้และฝ่าฟันนะคะ ก้อยบอกเลยว่า มันเป็นเดือนที่ กำลังสับสนอะ ระหว่างกล้ามเนื้อ กับหรือเราไม่ลดลงไปแล้วอะคือมันจะมีความบวมแล้วก็มีความกล้ามเนื้อ ก้ำกึ่งนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นสำหรับใครที่แบบ ใจไม่แข็งพอนะคะช่วงเดือนสามนี้จะเป็นช่วงอะไรที่เริ่มท้อมากๆเนาะอยากให้เพื่อนๆนะคะลองแบบ อดทนนะคะเดือนสามต้องผ่านไปให้ได้นะคะเพราะว่าก่อยอ่ะ มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันแต่ว่าก็ได้กำลังใจนะคะในการฮึบสู้นะคะเพราะว่า ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปไม่ได้นะคะ คือร่างกายเราก็คือจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจะกลับไปเป็นคนอ้วนเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น กอยก็ไม่รู้หรอกว่าหลังจากเดือนสามนี้จะเป็นยังไงนะแต่กอยจะลองสักตั้งนะคะจะไม่มีทางยูเทิร์นแน่นอนนะ ก็ ตอนนี้นะคะร่องสิบเอ็ดเริ่มมาแล้วนะคะดีใจมากนะคะก็เดี๋ยวจะปั้นต่อนะคะทีนี้ช่วงนี้นะก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบ bodyweight สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าติดแบบเซิร์ฟสเก็ตนะคะก็เลยไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะแต่ว่าเซิร์ฟสเก็ต เออไม่ใช่แต่ว่าสิเซิร์ฟสเก็ตอ่ะเขาก็แบบช่วยในเรื่องของบริหารเอวเนาะเพราะว่ามันต้องบิดโยกตลอดเวลานะคะก็ตรงนี้ก็ ค่อนข้างเหงื่อเยอะนะใครบอกเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่ผอมนะก็ผอมเพราะเหงื่อแตก หนักมาก มัน เออแบบเราไปเล่นในที่ที่แบบลมโกรกใช่ไหม แล้วปรากฏว่าแบบ เหงื่อชุ่มนะคะ คือมันค่อนข้างใช้แรงเยอะนะแบบเป็นแรงต้านแล้วก็เป็นในเรื่องของการทรงตัวค่ะเป็นพวก squat นะคะ squat เยอะมากซึ่ง เอ่อมันจะได้ค่อนข้างได้ขาได้ตูดแล้วก็ เนี่ยได้เอวนะคะได้สามท่าที่กอยกำลังเล่นอยู่ใน bodyweight เหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าทิ้ง bodyweight นะคะเราก็ยังคงเล่น bodyweight อยู่แต่เอ่อแค่เหมือนเราก็พยายามเปลี่ยนกิจกรรมเนาะหากิจกรรมทำเราจะได้ไม่เบื่อกับการออกกำลังกายอือหือ มีความหวานมีความหอมกาแฟนะคะแล้วก็มีความได้กลิ่นโกโก้นะสำหรับใครที่อยากกินกาแฟเยอะๆได้กลิ่นกาแฟเยอะๆนะคะให้ใส่โกโก้ให้น้อยลงนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถที่ นี่นี่หวานไปสำหรับก้อยด้วยซ้ำนะจริงๆก้อยชอบแบบจืดนิดนึง จริงๆสามารถเติมน้ำหรือว่า เออหรือว่าก้อยเติมน้ำดีเติมน้ำหรือเติมนมได้นะคะแต่ว่าก้อยรู้สึกว่าก้อยชอบแบบ จืดอีกนิดนึงมันจะกินง่ายกว่า นี่เป็นทดลองครั้งแรกเลยนะคะสูตรนี้นะคะแล้วก็คงจะกินบ่อยๆขึ้นนะเพราะว่าบางทีก็เบื่อกาแฟร้อนอะไรอย่างเงี้ยอืมกินเป็นกาแฟเย็นแล้วก็ได้ปั่นด้วยหรือจะทำเป็นแบบไม่ต้องใส่โกโก้ก็ได้นะคะ อืม ตัวเนี้ย ได้คุณตัวเนี้ยนะคะ ได้คุณค่าทางสารอาหารค่อนข้างครบนะคะ มีไฟเบอร์ มีกากใย มีวิตามิน แล้วก็ ไม่มีน้ำตาลนะที่สำคัญ ก็ไม่ชอบหวาน เป็นคนชอบทานขนมหวานค่ะ แต่ว่า ไม่ชอบทานเครื่องดื่มแบบหวานจัดอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ย <laughs> ขนาดว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล ตอนนี้เขามีสารให้ความหวานเนี่ย กาแฟเขามีสารให้ความหวานนะคะ ทดแทนน้ำตาล เพราะฉะนั้นคือโดยปกติอะค่ะ มันจะหวานอยู่แล้ว อืม มันลดความอยาก น้ำตาล ลดความอยากของหวานนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในระหว่างวันนะ ก็กินประมาณวันละสองซองนะคะ แบบเช้าหนึ่งนะคะ แล้วก็บ่ายๆนะคะ ก็ก็จะเริ่มแบบ อุ้ยเริ่มหิว เริ่มอยากกินของหวาน เริ่มอยากกินขนมอะไรเงี้ย ก็จะอัดอีกซองหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ไม่กินขนมอีกเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะคิดสูตรในเรื่องของขนมพวกเฮลตี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังค่อนข้างยุ่งๆกับการจะเตรียมตัวจบปริญญาโทเนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะ วันนี้มาแจกสูตรนะ เมื่อกี้ก็เติมน้ำไปประมาณเอ่อ ประมาณนี้นะคะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ เพราะว่าก็ชอบกินแบบจืด เอ่อไม่ใช่เชิงจืดสนิทนะ ให้มีรสชาตินิดหน่อย เพราะว่า เป็นคนไม่ชอบทานเครื่องดื่มหวานนะคะ แต่ว่าตัวนี้หวานแบบธรรมชาตินะคะ หวานแบบมีประโยชน์ แล้วก็หวานไม่อ้วนนะคะ ดูได้จากผลการเล่นเลยนะ ก้อยลีนขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าคิดไปเองเนาะ ลีนขึ้น แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย ก้อยไม่มีตาชั่งอยู่ที่บ้านนะ ถ้าจะชั่งต้องไปชั่งที่ฟิตเนสที่ ที่หน้าหมู่บ้าน เพราะว่าถ้ามีตาชั่งที่บ้านไม่ได้นะคะ แพนิค จะเป็นโรคจิตนะคะ กับการชั่งตาชั่งตลอดนะคะ หรือไม่ก็จะไปแวะชั่งที่ออฟฟิศนะคะ ที่ออฟฟิศเราก็จะมีตาชั่งให้พนักงานเนาะ อร่อยมาก จะไม่มีใครไม่มีตัวไหนนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะ อย่างเนยถั่วไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ที่มันจะให้ พลังงานนะคะ หรือว่าให้ประสิทธิภาพก็คือพวก flaxseed ต่างๆนะคะ ก็อยากให้แบบเพื่อนๆไปซื้อมาเนาะหนึ่งซองเนี่ยใช้ได้นานมากหลายเดือนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กินทุกวัน ก็เยอะมากนะ เพราะว่าถุงนึงไม่กี่บาทเองนะคะ ไม่ถึงร้อยนะ พวก flaxseed chia seed นะคะ แล้วก็โกโก้นี่ก็หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ ตามร้านขายเครื่องดื่ม อ่า ขายวัตถุดิบเครื่องดื่มอะค่ะ ทำ ทำพวกน้ำโกโก้อะไรเงี้ย ก็ ก็ใช้แบบนั้นแหละ เพราะว่าก่อน เอ่อ คาเคาก็ราคาค่อนข้างสูงเนาะ เมื่อก่อนก็จะทานเป็น เอ่อ พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเป็นพวกเขาเรียกว่าผงต่างๆอย่างเงี้ยควบคู่ด้วยแต่ว่าอยู่นี้ไม่ได้ไม่ได้ทานนะ เพราะว่าเคยซื้อมาทำทานนะคะ ช่วงนึงแล้วก็ทานไม่หมดอะซองนึงประมาณพันกว่าบาทแพงมาก คือราคามันค่อนข้างสูงแหละก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้เน้นทานพวกนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะพืชผักธัญพืชที่เราหาได้จากในบ้านนะมันก็ค่อนข้างให้ประโยชน์เยอะมากเหมือนกันนะ เมื่อกี้เราก็ได้กากใยของผัก ผักน้ำหรือว่า water watercress นะ โอเค ตัวนี้เราก็ได้โปรตีนเพิ่มนะคะ จาก อ่าเขาเรียกอะไร ถั่ว อยู่ในอันนี้นะ ไปลองทานกันดูนะคะ กล่องนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่ามันจะมีโปรโมชั่นนะ ซื้อแถมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีมีหลายตัวนะคะ แต่ละแต่ละเดือนเขาจะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันนะ ซึ่งตัวนี้อร่อยมากคุ้มมากแล้วตกราคาแค่สองร้อยสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนๆ จะบอกให้ว่าทุกวันนี้เพื่อนๆทานกาแฟแก้วละห้าสิบ เป็นกาแฟที่ไม่มีประโยชน์ เป็นกาแฟที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นกาแฟที่ทำให้คุณอ้วน คุณแค่ลองเปิดใจดูแล้วกันนะว่า สิบเจ็ด บาท คุ้มหรือไม่คุ้ม ไปลองดูนะ เราจะได้หุ่น S แบบนี้นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ S มากนะ แต่ว่าก็ค่อนข้าง S แล้วนะ คือ กำลังจะปั้นตรงนี้นะ ปั้นเข้าไปแล้วก็ปั้นสะโพกออกมานะคะ เพราะว่าก็จะเป็นคนแบบมีความเว้าตรงสะโพกอะ่ะ เออ ก็จะรอดูนะว่าจะปั้นออกมาได้ไหมนะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค ไว้มาแค่นี้นะคะ ก็ไปลองทำกันดูเนาะ เผื่อใคร จะชอบ รสชาติไหนนะคะ ก็ลอง mix and match หรือจะทำเป็น coffee อย่างเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวไม่แน่วันไหนว่างๆนะคะ ก็อาจจะมาทำเป็น smoothie coffee ละกันเนาะ จะได้แบบว่ามีรสชาติที่หลากหลายมากขึ้น คราวที่แล้วสอนเป็น smoothie mix berry ไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นมอคค่า แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเป็นกาแฟนะ ตัวนี้แทนดื่มแทนอาหารเช้าได้เลยนะคะ อยู่ท้องอิ่มนานนะ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพไม่อ้วนนะคะ ตามนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ